เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านไม่มีเลขที่ภายในซอยบ่อทองสองเขตเทศบาลตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตของนางวิภาเอี่ยมประเสริฐอายุ หกสิบ ปีซึ่งมีคนพบเป็นศพขึ้นอืดนอนอยู่ข้างกายของนายน้อยสุริยาอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีผู้เป็นสามีที่นอนป่วยติดเตียงอยู่ภายในบ้านและผู้ตายได้เสียชีวิตมานานกว่า สี่ วันแต่ไม่มีใครรู้จนกระทั่งมีเพื่อนบ้านเข้ามาทักทายจึงทราบว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน โดยจากการตรวจสอบสภาพบ้านพบว่าเป็นบ้านเพิงในสภาพเก่าทรุดโทรมตั้งอยู่ในลานป่าพงหญ้าซึ่งอยู่ห่างจากชุมชนประมาณ สองร้อย เมตรและพบนางพัทยามุมทองซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของผู้ตายและเป็นผู้ที่มาพบศพเป็นคนแรกโดยเล่าว่าตนเองจะมาขอตัดกล้วยที่บ้านของนางวิภาอยู่เป็นประจำเพื่อนำไปทำอาหารให้กับฝูงเป็ดที่เลี้ยงไว้ซึ่งได้มาตะโกนเรียกนางวิภาแต่ได้ยินเสียงของนายน้อยสามีของนางวิภาพยายามตะโกนให้เข้ามาดูภายในบ้านและเมื่อตนเองเข้าไปภายในบ้านนายน้อยซึ่งนอนป่วยติดเตียงก็ได้บอกว่านางวิภานอนเสียชีวิตมานานกว่าสี่วันแล้ว โดยนางพัทยาระบุด้วยว่านายน้อยป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ต้องนอนอยู่ติดเตียงมานานกว่าหนึ่งปีส่วนนางวิภาเมื่อก่อนมีอาชีพรับจ้างทั่วไปแต่หลังจากสามีป่วยก็ต้องหยุดงานมาเฝ้าดูแลสามีโดยมีชาวบ้านในพื้นที่และผู้ใจบุญร่วมกันนำสิ่งของข้าวสารมาบริจาคให้เพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งหลังจากที่ได้สอบถามนายน้อยในเบื้องต้นทราบว่าก่อนที่นางวิภาจะเสียชีวิตในช่วงกลางคืนนางวิภาได้มากางมุ้งให้และเข้ามานอนในมุ้งอยู่ข้างๆตามปกติแต่ปรากฏว่าเมื่อหลับไปสักพักนางวิภาลุกขึ้นมาบอกว่าหายใจไม่ออกก่อนที่จะหมดสติไปแต่ตัวนายน้อยไม่สามารถทำอะไรได้และบ้านของทั้งคู่ยังอยู่ห่างไกลจากเพื่อนบ้านด้านของตำรวจสภ.ตาคลีเผยว่าตามร่างกายของผู้ตายไม่มีร่องรอยบาดแผลหรือร่องรอยของการถูกทำร้ายแต่อย่างใดและภายในที่พักก็ไม่มีร่องรอยของการรื้อค้นสิ่งของแพทย์จึงลงความเห็นในเบื้องต้นว่าน่าจะเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเนื่องจากนางวิภามีอายุมากแล้ว
เข้ามาขอต้นกล้วยตากับยายจะเข้ามาขอประจำอะค่ะเพราะว่าหนูเลี้ยงเป็ดเทศอะค่ะจะมาขอต้นกล้วยอยู่ไกลอะค่ะอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะจะมาตัดแล้วก็จะไปสับให้เป็ดอะค่ะพอดีขี่รถมอไซค์มามาจอดตรงเนี้ยค่ะแล้วก็หนูเรียกหายายจะเรียกประจำหายายว่างั้นอะบอกยายหนูขอต้นกล้วยหน่อยพอดีตาเขาตะโกนสุดเสียงมาเขาบอกว่าบอกยายเสียแล้วว่างั้นช่วยตาหน่อยช่วยด้วยเขาว่าอย่างเงี้ยหนูก็เลยหึยายไปไหนละตา ว่างั้นอ่ะบอกยายแดงอะเสียแล้วมาช่วยตาหน่อยยายตายอยู่ในมุ้งเนี่ยหนูก็ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าแฟนยังอยู่บนรถมาช่วยตาหน่อยมามาดูนี่ว่างั้นอ่ะหนูก็เลยเดินไปอะค่ะหนูก็เลยเดินไปมันจะมีผ้ามีผ้าขนหนูปิดไว้มีซาเล้งจอดปิดรูอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ปิดรูทางแล้วก็มีผ้าแดงแล้วก็มีผ้าเขียวหนูก็เลยแบบลองกล้าๆก็กลัวค่ะพูดตรงๆนะคะเพราะว่าตาบอกว่ายายเสียแล้วหนูก็ไม่เชื่อหนูก็เลยแหวกไปเอามือแหวกไปก็ไปเจอยายแกนอนอยู่ในมุ้งกับตาค่ะ
อ่า อ๋อ
ก็คือแบบตอนนั้นก็คือแบบกลิ่นแล้วก็แมลงวันเต็มมุ้งเลยนะคะหนูก็เลยแบบเรียกแฟนมาบอกตัวเองมานี่สิว่างั้นมาดูสิแฟนหนูเขาก็มันจริงเปล่าพอไปดูตอนแรกแฟนบอกจริงเปล่าพอชะเง้อไปอีกรอบนึงแฟนบอกใช่แล้วว่างั้นก็คือรู้แล้วว่ายายเสีย